ว่ากันว่าฤดูหนาว คือฤดูที่เหมาะสมที่สุดในการออกไปกางเต็นท์ โดยเฉพาะการกางเต็นท์ริมทะเล พาร่างกายออกไปปะทะกับแสงแดด สายลม และเม็ดทราย กับที่นี่ สวนสามต้นแคมปิ้ง จังหวัดเพชรบุรี ก่อนออกเดินทาง ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของพวกเราด้วยนะคะ พร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้เป็นทริปแรกในฤดูหนาวของพวกเรานะคะ ในขณะที่คนอีก 80% เราเชื่อว่าวันหยุดยาวแบบนี้จะต้องไปเที่ยวที่ภูเขา ไปรับลมหนาวกัน ไปเจอทะเลหมอกกันใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับเราทริปนี้เราเลือกที่จะมาทะเลค่ะ สองสาเหตุใหญ่ๆเลยที่เราเลือกมากางเต็นท์ที่ทะเลในครั้งนี้นะคะ สาเหตุแรกก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นวันหยุดยาว แล้วเราเชื่อว่าที่ภูเขาอ่ะคนจะต้องเยอะมากๆแน่ๆเลย เราก็เลยเลี่ยงที่คนเยอะๆค่ะ แล้วสาเหตุที่สองก็คือ จริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะเล็งลานเนี้ยมาได้สักพักหนึ่งแล้วอะค่ะตั้งแต่ช่วงกลางปีละ แต่ด้วยความที่ลานเขาอะค่ะ เป็นลาน ติดชายทะเลที่เป็นลานโล่งๆไม่มีต้นไม้เลย ถ้าเกิดว่ามาในช่วงที่ฤดูร้อน หรือว่าฤดูฝนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะเจอแดดเต็มๆหรือว่าเจอแบบปะทะกับลมพายุแบบเต็มๆเลย เราก็เลยรอนิดนึง รอให้อากาศมันเย็นอย่างเช่นช่วงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เลือกที่จะมากางที่ทะเลกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหน ตามไปดูกันเลยค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ เริ่มต้นการเดินทางให้เพื่อนๆเข้า Google ปักหมุดสวนสามต้นแคมปิ้งได้เลยค่ะ ขับรถแค่ 2 ชั่วโมงก็มาถึงที่หมายแล้ว ลานกางเต็นท์ที่เราจะไปจะอยู่ติดกับ Triple T Beach Resort ซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันนะคะ จากสามแยก ถ้าเลี้ยวขวาจะไปชายหาดชะอำนะคะ แต่ลานกางเต็นท์ของเราจะเลี้ยวซ้ายค่ะ มาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินสำรวจลานกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของลานกางเต็นท์จะมีทั้งหมด 2 จุด จุดแรกก็คือส่วนนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของคาแคมป์ค่ะ จะอยู่ใกล้ห้องน้ำแล้วก็จะได้วิวสวนนะคะ ส่วนอีกจุดหนึ่งด้านหน้า โซนนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการ take view ชายหาด ทุกเต็นท์จะได้วิวชายหาดเหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากไปอยู่หน้าหาดนิดนึงก็อาจจะต้องขนของไกลนิดนึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำจุดแรกที่อยู่ใกล้กับโซนคาแคมป์ที่เราบอกเพื่อนๆไปเมื่อสักครู่นะคะ จะมีอ่างล้างมือและจุดซักล้างอยู่ด้านนอกแบบนี้ แยกชายหญิง เดินเข้าไปด้านใน จะมีสองฝั่ง ฝั่งขวามือจะเป็นในส่วนของห้องอาบน้ำนะคะ ไม่มีน้ำอุ่นนะ แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องสุขาค่ะ ความสะอาดถือว่าใช้ได้สะอาดเลยค่ะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูด้านในนะ อันนี้คือห้องอาบน้ำค่ะ จะมีทั้งหมด 3 ห้อง ส่วนห้องสุขาจะมีอยู่ด้วยกัน 4 ห้องค่ะ ส่วนจุดนี้จะเป็นห้องน้ำจุดที่ 2 นะคะสำหรับคนที่กางเต็นท์ลานหน้าหาด มาเข้าจุดนี้จะใกล้มากกว่า แต่ว่าห้องน้ำทั้ง2จุดก็จะไม่ได้ไกลจากกันมากนะคะ อันนี้คือห้องน้ำจุดที่ 2 ใช่ไหมคะ ส่วนห้องน้ำจุดแรกที่เราพาเพื่อนๆไปดูเมื่อสักครู่ ก็อยู่ตรงนี้เองค่ะ จะอยู่ไม่ได้ห่างกันมากค่ะ ห้องน้ำจุดที่ 2 จะมีการแบ่งแยกชายหญิงฝั่งละ 3 ห้อง แต่จะไม่มีการแยกห้องสุขาและห้องอาบน้ำนะคะ คือจะเป็นห้องสุขาและห้องอาบน้ำรวมอยู่ในที่เดียวกันเลยแบบนี้ค่ะ และไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ
แล้วด้านหน้าเขาก็จะมี อ่างล้างมือกับกระจกให้แบบนี้นะคะ
ส่วนจุดซักล้างและจุดทิ้งขยะ จะอยู่ด้านข้างห้องน้ำตรงจุดนี้ค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงที่หมายแล้วนะคะทุกคน ก็จะมีเพื่อนบ้านบางส่วนที่เขาเริ่มมาก่อนแล้วก็มาจับจองพื้นที่กันบ้างแล้วนะคะ ส่วนตอนนี้เรากำลังเลือกพื้นที่อยู่ว่าเราจะ ปักสมอกันตรงไหนดี เพราะว่าจริงๆเราอยากได้ตรงหน้าหาดตรงนี้เลยอะค่ะ แต่กำลังหาอยู่ว่าจุดพ่วงไฟจะอยู่ตรงไหน เพราะว่า สายไฟเราอะมันยาวแค่ 20 เมตร เราไม่แน่ใจว่ามันจะพอหรือเปล่า เดี๋ยวขอหา พื้นที่ก่อนนะคะ
เลือกจุดที่กางได้แล้วอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขับรถ พยายามล้อไปด้านข้างนะคะ เพราะว่า เราก็กังวลว่ารถ จะตกหลุมทรายอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ก็เลยต้องล้อไปหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะได้เอาของไปลงใกล้ๆกับจุดที่เราจะปักสมอกันคืนนี้ค่ะ
คือเราก็ไม่มั่นใจว่าสายไฟเรามันจะยาวได้แค่ไหนอะนะคะ ตอนนี้เราก็เลย ลองโยงสายไฟดูก่อนเพื่อที่จะได้หาจุดที่ จะลงเต็นท์ได้ถูกค่ะ ตอนนี้เราตั้งเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ พอดีกับ พระอาทิตย์ตกพอดีเลย คือกว่าจะ กางเต็นท์เสร็จนะคะ ครั้งแรกก็คือ งมกันนิดนึงค่ะ ต้องบอกว่าบรรยากาศตอนนี้คืออากาศดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไป ชมชายหาดกันนะ เดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนึง ชายหาดของที่นี่จะเป็นหาดส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมากางเต็นท์ที่นี่ รับรองได้ถึงความสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวค่ะ เพราะว่าจะมีแค่แขกของโรงแรมแล้วก็แขกที่มากางเต็นท์เท่านั้นนะคะ น้ำทะเลที่นี่จะไม่ได้ใสมาก แล้วก็เม็ดทรายก็จะไม่ได้ขาวมาก ซึ่งเป็นปกติของทะเลชะอำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเม็ดทราย คือเนียนละเอียดมากเลยนะคะ จนอดไม่ได้ที่จะต้องมาวาดทรายเล่นนิดนึง บรรยากาศดีมาก เราชอบที่นี่มากๆเลยล่ะค่ะ บริเวณหน้าหาดจะมีม้าไว้บริการสำหรับขี่ถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ ใครที่อยากได้รูปสวยๆไม่ต้องไปถึงหัวหิน ที่นี่ก็มีให้บริการค่ะ บรรยากาศดีขนาดนี้ แสงสวยๆขนาดนี้ อดใจไม่ไหว ต้องเดินกลับไปที่เต็นท์ เอาเครื่องดื่มมาดื่มที่ชายหาดสักแก้ว แก้กระหายค่ะทุกคน บรรยากาศของลานคืนนี้ค่ะ วันนี้ลมพัดเย็นสบาย สามารถนั่งได้โดยที่ไม่ต้องเปิดพัดลมช่วยเลยนะคะ และข้อดีอีกอย่างของที่นี่ก็คือ ลมทะเลไม่มีความเหนียวตัวเลยนะ ใครที่อาจจะเคยมากางเต็นท์ริมทะเล แล้วไม่ชอบเพราะว่าตัวเหนียว ลองมาที่นี่นะคะ อาจจะเปลี่ยนความคิดของทุกคนได้ค่ะ และที่ขาดไม่ได้ ไอเทมเด็ดสำหรับเราทุกทริป <laughs> ก็คือยาจุดกันยุงค่ะทุกคน วันนี้เราไม่เจอยุงนะ แต่ว่าเราเป็นคนแพ้แมลง เราก็เลยต้องกันไว้ก่อน ทั้งฉีดด้วยแล้วก็ต้องจุดยากันยุงด้วยค่ะ คืนนี้โรงแรมข้างๆเขามีจัดงานฉลองงานแต่งงานกันนะคะ เราก็เลยจะได้ฟังดนตรีสดฟรี พร้อมกับทานหมูย่างไปด้วยเลยค่ะ
ใส่ไปแล้ว ใส่ เอามาอีก
ค่ะ
เหมือนจะขาดอะไรไปบางอย่าง ทานหมูย่างแบบนี้ ก็ต้องมีโชจูมิกซ์แก้วถึงจะเข้ากัน ว่าแล้วก็จัดไปค่ะ
ส่งเพื่อนๆเข้านอนด้วยบรรยากาศของลานกางเต็นท์คืนนี้ และอุณหภูมิ 25 องศา ฟินมากๆเลยค่ะ สวัสดีเช้าวันที่2ค่ะทุกคน ยังมองเห็นพระจันทร์อยู่เลยนะคะ ตอนนี้เวลา 5:30 เกือบ6โมงเช้าแล้วนะคะ แสงกำลังสวยเลย เราตื่นเช้าเพื่อที่จะมารอดูพระอาทิตย์ขึ้นโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ แต่ว่าไม่เหงานะ เพราะว่ามีน้องหมาบ้านข้างๆอ่ะ ลุกขึ้นมาแต่เช้ามาส่งเสียงอยู่เป็นเพื่อนค่ะ จริงๆจะบอกว่าไม่ได้มีเต็นท์เราเต็นท์เดียวที่ตื่นเช้าเพื่อมารอดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ จะมีเพื่อนบ้านที่อยู่เต็นท์ข้างหลังเราอ่ะ เขาก็ตื่นเช้ามาเพื่อมารอดูพระอาทิตย์ขึ้นเหมือนกัน มีคนที่ชอบเหมือนกันแล้วค่ะทริปนี้ ตอนนี้เวลา6โมงนะคะ เปิดเต็นท์ขึ้นมาก็จะเจอวิวสวยๆแบบนี้ ใจฟูมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ยิ่งแสงอาทิตย์เจิดจ้ามากขึ้นเท่าไหร่ ความสวยงามที่อยู่รอบตัวก็ปรากฏให้เห็นชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น เราอยากจะบอกเพื่อนๆว่าที่เห็นสวยอยู่ในคลิปนี้ พอมาเห็นของจริงอ่ะ มันสวยกว่านั้นอีกเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ อยากให้ทุกคนลองมานะ แล้วจะได้รู้ว่าที่เราพูดน่ะเกินจริงไปหรือเปล่า ทริปนี้เป็นอีกหนึ่งทริป ที่เราได้ใช้เวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมอย่างเต็มที่ เพื่อนๆดูหน้าหาดตอนนี้สิคะ แทบจะเรียกได้ว่าเราเหมาหาดอยู่คนเดียว เป็นส่วนตัวมากๆเลยล่ะค่ะ ความสะดวกสบายอีกอย่างของลานนี้ก็คือ ใกล้ๆกับลานกางเต็นท์จะมีร้านจำหน่ายอาหารทะเลสด เพื่อนๆจำสามแยกตอนที่เราขับรถเข้ามาได้ใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าขับตรงไปอีกประมาณ 100 เมตร ตรงจุดเนี้ยจะมีร้านขายอาหารทะเลสดอยู่ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปสำรวจด้วยกันค่ะ
ใกล้ๆกับลานกางเต็นท์เขาก็จะมีเป็นสะพานปลาแล้วก็แพปลานะคะ ซึ่งเราสามารถมาหาซื้ออาหารทะเลสดๆได้ ตอนเช้าได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาไปทำเป็นมื้อเช้าหรือว่าถ้าเผื่อใครที่จะเดินทางกลับแล้วอะค่ะ ก็สามารถหาซื้อที่นี่ได้ไม่ต้องไปถึงตลาดสะพานชักก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคาของของสดนะคะ ซึ่ง วัตถุดิบก็คือเพิ่งลงมาจากเรือเช้านี้เลยค่ะ
จุดนี้ก็จะเป็นกุ้งเป็นๆเลยนะคะ ราคาก็จะแบ่งตามไซส์เลือกได้ตามชอบเลยค่ะ บริเวณท้ายหาดก็จะมีสะพานปลา ซึ่งใครที่ชื่นชอบวิถีชีวิตแบบชาวประมง ก็แวะมาถ่ายรูปหรือมาเดินเล่นแถวๆนี้ได้ค่ะ ชาวบ้านใจดีมากๆ ปิดท้ายทริปนี้ด้วยภาพบรรยากาศสวยๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อจะได้ไปเที่ยวด้วยกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ